ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง Performance Agreement PA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้วยความยินดียิ่ง ผู้รับการประเมิน นางอภิญญาแป้นนอก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สาย ขอรายงานผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงราย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สาย ได้ดำเนินการจัดทำแผนการปฏิบัติงานประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานการเรียนรู้หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา หน่วยงานเครือข่าย มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินงานตามแผน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยร่วมกันกับครู ตัวแทนชุมชน วิเคราะห์สภาพปัญหาเพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วนตามหลักวิชาการ และผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อนำไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน การจัดทำแผนการเรียนรู้ร่วมกับครูผู้สอน มีการวิเคราะห์ผู้เรียน และจากผลการประเมินการใช้สื่อการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนที่ผ่านมา ได้นำมาออกแบบสื่อ แหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล เพื่อพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบท และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นอกจากนี้ยังได้รับการยอมรับให้เป็นผู้นำการพัฒนากระบวนการเรียนรู้จากหน่วยงานภายนอก โดยบุคลากรในสถานศึกษาได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้ความรู้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล การสร้างดิจิทัลแพลตฟอร์ม เพื่อพัฒนาสื่อการสอนให้มีความน่าสนใจ ทันสมัย ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน ในการค้นหาความรู้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการวิจัยสร้างสื่อนวัตกรรม เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้รายบุคคลในแต่ละภาคเรียน 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา จัดให้มีการประเมินภายในสถานศึกษาอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงแผนพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และนำผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา เป็นข้อมูลในการจัดทำข้อมูลรายงานประจำปี 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการวิเคราะห์หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการวางแผนและดำเนินการตามแผน มีการกำกับติดตามดูแลและประเมินผลการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีการรายงานผลและกำกับติดตามเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง สามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามความถนัดและความสนใจของตนเอง ด้วยกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต การจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อเป็นข้อมูลในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการประเมินผลระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และนำผลการประเมินระบบดูแลและช่วยเหลือผู้เรียนมาปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารการจัดการสถานศึกษาเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง และเครือข่าย โดยจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สาย ได้ร่วมจัดและให้บริการการเรียนรู้แก่ชุมชนไม่น้อยกว่า 2 ครั้งต่อเดือน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อพัฒนา IDP ที่สอดคล้องกับภาระหน้าที่อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการบริหารงาน มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำ PLC ในศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สาย และนอกสถานศึกษา 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร นอกจากนี้ได้มีโอกาสได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา ให้แก่บุคลากรสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงราย เป็นต้น ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้อที่ 1 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบวัดความรู้ระดับชาติ NNET ประจำปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ยผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายขึ้นไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สาย มีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบวัดความรู้ระดับชาติ NNET ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ย 43.62 ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ย 41.96 ผ่านค่าเป้าหมายระดับขั้นสูง 2. การพัฒนาครูด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการวิจัย พบว่า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สาย มีครูไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ที่มีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการวิจัย แสดงให้เห็นว่ามีครูที่มีความพร้อมที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะหลายๆ ด้าน มีกระบวนการคิด กระบวนการแก้ปัญหา และนี่คือการประเมินผลพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement PA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ของนางอภิญญา แป้นนอก ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สาย ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดี